ปลายปีอากาศดีๆแบบนี้เชียงรายคือที่สุดค่ะ บรรยากาศที่เชียงรายตอนนี้คือดีมาก ใคร plan เที่ยวหน้าหนาวปีนี้ต้องปักหมุดเชียงรายแล้วนะคะ แนะนำให้ลองแวะมาที่ฟาร์มแกะอบอนโซ บรรยากาศเขียวขจีสุดๆ อากาศแบบนี้ทำให้เหมือนอยู่เมืองนอกเลยค่ะ เดินเล่นถ่ายรูปกับน้องแกะเพลินๆ แบบไม่ต้อง retouch เพิ่มเลย อีกสถานที่ไฮไลท์ที่อยากให้ทุกคนมาลองคือ Family Crepe ร้านขนมปังโฮมเมดที่คนเชียงรายรักมาก บรรยากาศร้านอบอุ่นรสชาติอร่อย ความฟินคือเต็มสิบไม่หักเลยค่ะ และทริปนี้ยิ่งคุ้มขึ้นไปอีก เพราะว่าใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตกรุงศรี มีโปรกรุงศรีช่วยคุณเปย์เซฟ ทั้งสายกินรับเครดิตเงินคืน สิบเปอร์เซ็นต์กับ หกสิบเก้า ร้านชั้นนำ เที่ยวให้เซฟ รับเครดิตเงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์กับหมวดและร้านค้าท่องเที่ยวชั้นนำ เติมให้เซฟ รับเครดิตเงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์สถานีบริการ พี ที ที สเตชั่น ทั่วไทย เซฟค่าใช้จ่ายทริปนี้ไปได้เยอะมาก อย่าลืมลงทะเบียนผ่านแอป UCHOOSE พิมพ์ค้นหา SNT ปลายปีคือดีงามมากจริงๆ อยากให้ทุกคนลองมาเที่ยวกันนะคะ และถ้าชอบทริปคุ้มๆแบบนี้ ฝากกดติดตาม KrungsriCard ไว้ด้วยนะ